ปีเตอร์กินเหล้ากัน
กูไม่กินแล้วเว้ยกูจะเล่นเกม อย่างเรื่อง stream เกมอย่างเงี้ยจริงๆคือเริ่มได้เลยครับเริ่มเลยไม่ต้องรอครับไม่ต้องรอทำนั่นทำนี่ไม่ต้องทำคือ ไม่จำเป็นต้องทำให้มันสวย เราทำไปก่อนครับทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ว่า สิ่งไหนที่เราควรปรับหรือว่าสิ่งไหนที่เราควรพัฒนา อย่างของผมตอนแรกมันก็ไม่สวยแต่ว่าเรา ทำมาเรื่อยๆใช่ไหมพี่เอ็มสิ่งไหนที่ลงมือชอบให้ทำเลยอย่าไปรอครับอย่าชอบเตะบอลอย่างเงี้ยก็ใส่เลยลองใส่ดูสักครั้ง แพ้ก็เริ่มใหม่แพ้เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนได้แล้วก็ไปทำอย่างอื่น จริงๆความฝันทุกคนมันก็ไม่เหมือนกันหรอก อย่างพี่กว่าจะ stream อย่างเงี้ยคือสมมติเราอยู่ในวงการ stream ใช่ป่ะอย่างพี่อย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างใน TikTok ทุกคนคิดว่าแพลตฟอร์มเราสวยไหม พี่พูดตรงๆพี่ถามไงเลยแพลตฟอร์มอันเนี้ยแพลตฟอร์มที่แบบเวลาทุกคนดูอะพวก รูปนั่นรูปนี่การวาง layout ทุกอย่าง นั่นแหละครับหลังจากที่เราเริ่ม stream มาแล้วแล้วคราวนี้เราถึงจะรู้ครับว่าเราควรพัฒนาตรงไหนต่อให้สามารถเทียบกับช่องอื่นได้หรือให้คนดูสนใจที่จะดูเรา จริงๆอ่ะพี่จะเปลี่ยนทุกเดือนนะแต่ว่าเดี๋ยวรอว่างทำก่อนจริงๆแพลตฟอร์มเราจะเปลี่ยนทุกเดือน หมายถึงว่าพวกโลโก้พวกอย่างตอนนี้มันเป็นอะไรนะมันเป็นรูปคนเป็นรูปผมใส่ชุดสีขาวใช่ไหม ใส่สูทขาวสวัสดีครับสวัสดีครับผมเพิ่งตื่นสวัสดีครับ จริงๆผมสั่งทำไปแล้วก็ต้องเปลี่ยนรูปให้คนดูไม่เบื่อและไม่จำเจ อันนี้หมายถึงว่าคือเราพอมีต้นทุนแล้วนะเราพอมีกำลังทรัพย์นิดๆหน่อยๆไม่ได้เยอะส่วนมากได้มาก็ได้มาจากคนดูแล้วเราก็อยากทำให้มันออกไปในทางที่ดี ไม่ใช่แบบให้แบบคนเข้ามาดูแล้วแบบโอ้ยเฮียพี่โจ๊กแม่งไอ้เฮียอะไรวะ ไอ้เฮียช่องแม่งคนกดหัวใจเป็นแสนไอ้สัตว์แม่ง กิ๊กก๊อกจังวะ ใช่ไหม เราก็ต้องหาข้อแตกต่างจากคนอื่น อันนี้เรื่องนี้คือเทคนิคนี้สามารถเอาไปนำใช้ได้ทุกงานนะในทุกสิ่งที่เรารัก เมื่อเราเจอสิ่งที่เรารักแล้วครับเราค่อยมาหาทางแยกออกว่า เราควรจะปรับรูปแบบตรงนั้นให้มันเป็นแบบไหนให้มันสู้กับคนอื่นได้ ไม่ต้องไปกลัวครับว่าทำไมคนนั้นทำได้แล้วทำไมเราถึงจะทำไม่ได้ พี่เชื่อคำเดียวเลย คนเราทำมาทั้งนั้น เราก็คนเหมือนกันเขาก็คนเหมือนกัน ยังไงก็ทำได้ครับสบายเขาก็มีสองแขนสองขาแล้วก็มีสองแขนสองขา มันจะแพ้ตรงที่โอกาสนี่แหละแต่ว่าในเมื่อเราไม่เริ่มต้นที่จะเราจะสร้างโอกาสให้ตัวเองมันก็จะเป็นไปได้ยาก ในเมื่อเรารู้ว่าไอ้เหี้ยกูแม่งโอกาสน้อยว่ะเราต้องสร้างมาด้วยตัวเองครับ ไปอยู่ในจุดที่คนเก่งเยอะๆเนี่ยข้อได้เปรียบเราได้เรียนรู้จากเขา เอามาปรับใช้กับตัวเอง นี่กูไปเป็น life coach ดีกว่าไหมเนี่ยไอ้เหี้ยปะเลิก stream เถอะไอสัตว์ ไปเป็นไอ้นี่เดี๋ยววะไปเป็นนาโจ๊กปรึกษาปัญหาชีวิตปะ แต่ทุกวันนี้การแข่งขันมันสูง การแข่งขันมันสูง คนที่มีต้นทุนก็จะได้เปรียบกว่าได้เรื่องอุปกรณ์ต่างๆหลายอย่างพี่เสียเปรียบเรื่องอุปกรณ์ค่อนข้างเยอะ อย่าง เวลาผมมี story อะคอมผม lag นะถ้าแบบทุกคนเคยแบบ ถ้าแบบทุกคนเคยไปดูเวลาผม stream ตอนที่เล่น story lag นะ กระตุกนะครับกระตุกกระจุยเลย หวังว่าพี่เปา ihavecpu จะมาเห็นช่องน้อยๆของผมนะ <laughs> คนดูแม่งหลอกกูทักไปตั้งแต่วันนั้นแกยังไม่ตอบกูเลย เอากูคัก หลอกกูทักพี่เปาไปสัตว์กูแล้วก็บ้าจีตามทักไป พี่รัก
คะ
กินอะไรครับสั่งหรือยัง
ยัง
ทำไมไม่สั่ง
ก็เพิ่งกินไปตอน3-4 โมงเองไม่กินแล้วได้ไหม
ไปกินอะไรกับแม่มา
ชาบู
อยากกินชาบูบ้างจัง หลอกกูทักหาพี่เปา ihavecpu ไอสัตว์พี่โจ๊กทักเลยพี่แกตอบ ตอบไหมล่ะมึง เหี้ย บางคนเขาไม่มีคนดูเขาจะให้ พี่บางคนเขาไม่มีคนดูเขาจะให้เลยนะสปอนเซอร์จริงเหรอ จริงไหมเนี่ยเอาไปแยกย้ายนอนไอ้เหี้ยปิด stream ไป พรุ่งนี้ไม่ต้องมาดูกูนะเดี๋ยวกู stream คนเดียว กูนั่งพูดคนเดียวเอง มันอยู่ที่โอกาสครับมันอยู่ที่โอกาส มันอยู่ที่โอกาสจริงๆโอกาสที่เราจะมีจังหวะที่พี่เขาจะเห็นเราหรือเปล่า มันต้องมีสักวันแหละพี่เขาจะเห็นเราอ่ะเฮ้ยไอ้เหี้ยนี่แม่งใครวะชื่อช่องโจ๊กบูรพาศาสตร์ยอดแม่งดีจัดเลย ไหนขอเข้าไปดูมันหน่อยสิ อะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ พี่เปาก็จะแบบเหี้ยคนดูแม่งกวนส้นตีนจัดเลยว่ะคนดูแม่งสนทนาตลอดเวลาเลย โอเคครับเจอกัน ก่อนที่เราจะทำอะไรเราต้องรู้ว่าก่อนเราชอบอะไรแล้วค่อยลงมือทำ และถ้าสมมติพี่ชอบอีล่ะพี่จะทำไง สมมติยกตัวอย่าง กูก็จะหมกมุ่นอยู่งั้นใช่ปะ หมกมุ่นเลย <laughs> พี่ก็ลงมือขยำอะไรสักอย่างไป
เราพร้อมกันไหมอ้วน
เราพร้อมกันสิ กอดเขาหน่อยเร็ว กอดเขาหน่อย กอดเขาหน่อย มึงยังไม่กอดกูเลยนะวันเนี้ยกอดกูหน่อย
กูไม่กอด
มึงจะกอดไหม เดี๋ยวกูกอดมึงเอง เราก็มุ่งซะแล้ว เอาก็ถามไงก็ตะกี้น้องเติ้ลบอกว่าจะชอบอะไรใช่ไหม อะไรนะชอบอะไรสักอย่างเราก็ต้องมุ่งมั่นลงมือทำก็บอกว่าถ้าเราชอบอีอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงอ่ะกูก็หมกมุ่นอยู่งั้นใช่ปะ นั่งดูหนังโป๊ทั้งวันทั้งคืนอย่างเงี้ยเหรอ เขาขอพี่เรื่องเลยครับได้กูขออ้วน ขอได้ไหม ที่รัก อ้วน
อะ
ขอได้ไหม น่ารักที่สุด รักกูแล้วรักกูแล้ว มีจริงนะบางคน
จบเลยไหม
จบเลยค่ะ
โอ้ เพราะว่าเขาหิวแน่เลย
ไม่สั่งอ่ะ อีกอย่างหนึ่งนะพี่มันต้องศึกษาของแบบนี้ เอ้าทุกคนอย่ามองว่ามันเป็นเรื่องตลกนะเว้ยเรื่องเซ็กอ่ะอ้าวพี่พูดจริงๆมึงถ้ามึงทำไม่